ขอหน่อยค่ะ
ให้
หนูจะทำอะไรคะ
ทาปาก
หนูจะทาปากเหรอคะ เอาทาให้แม่ดูนะคะ โอ้ พอแล้ว โอ้ย พอแล้วค่ะ ขอหน่อยค่ะ โอ้โห หนู เก็บไว้ค่ะ แม่หมุนก่อน ขอหน่อย โอ้ พอยังคะ สวยยัง
สวยแล้ว
แม่ดูหน่อยค่ะ โอ้โห สวยจังเลย เอาอีก พอแล้วลูก ไหนคนสวยอยู่ไหน นี่เหรอคะ
นี่
โอ้โห